สวัสดีจ้า วันนี้เรามาดูขอบคุณนะคะ ขอบคุณจำปาดะจากพี่นิชกระมุนนะคะ
ปอกถือว่าบุ้มไหม ปอกถือว่าไหม
เอาหัวมันออกก่อน แต่ว่ามันไม่มีขั้วเนาะ
อืม
ถือ
เอ้ยนะ
หืม
คง เกิดมาทางชีวิตยังไม่ทันได้กิน
เกิดมายังบ่เคยได้กินก็ได้กินเนาะไอ้ยังนะ อินทผลัมก็มี เอฟ ซี ส่งมาให้ทาน
ขอบคุณ เอฟ ซี แก้วตานะคะ
อะไรนะสตอก็มี เอฟ ซี ส่งให้ทาน
ก็แกะบันไดก่อน
เดี๋ยว อันนี้เปิดเปิดปากตรงนี้ก่อน เปิดปากตรงนี้
โอ้เออใช่ใช่ใช่
เปิดให้มันเป็นช่องหนึ่งช่องก่อนนะพ่อ
เออ ได้ค่อยเปิดไปบนไดเมื่อกี้
จำปาดะไม่เคยได้ทานก็ได้ทาน ทุเรียนศรีสะเกษไม่เคยได้ทานก็ได้ทาน
ก็ตรงนี้ไม่
สตออะไรนะบะจาง
ไม่ต้อย ช้าไปหน่อยหนึ่งเลยไม่เป็นไรหรอก
มือใหม่หัดขับ ตัดตรงนี้ยัง ไม่งั้นมันจะเปิดได้ ช้างมันกินเปลือกได้ไหม ตัวใหญ่น่าจะกิน
ได้ได้น่าจะกินได้เกะ
เอ้า เออ
ดูดู
มันสวยเนาะ สวยมาก
เย้ ฝีมือเป็น
สวยมากเลยค่ะคุณพี่ขา
ภาษาสวยก็ว่าเอ็มมาก เอ็ม เอ็ม เอ็มคลั่ง
เดี๋ยว เออแงะทีละนิด
อืม
เออ
มือพ่อมันมีแผลข้าง
อืม
ลูกสาวกับจิ๊บจิ๊บจิ๊บอยู่
จับตรงนั้น ป่ะ เก่งว่าพ่อเก่ง
<laughs> แค่ว่าคนมีศีล
พ่อเก่ง พ่อเปิด พ่อแกะจำปาดะได้ สุดยอด
ก็ดูตามคลิปไงแม่ไป
<laughs> ดูตามคลิปที่พี่ส่งมาให้
แม่แม่ชิมไหมแม่ชิมไหม
ชิมสิ อ๋อ เป็นแบบนี้เนาะ
พอดีเลยแม่มันสุกพอดี ให้ลูกสาวคอยก่อน
อืม
ปะ แน่แน่แน่จะเบิกเบิกมาหอคิงหัวไป
พ่อไม่เอาเม็ดออกเม็ดถือท้องอืด
ไม่ไม่ดอก เอาเอาเอาถ้วยมาแบ่งไปเอาไปหาป้อนลูกช้างเรา เอาเอาเอาอันนั้นมา นี่เด้อเดี๋ยวผมไปหาจาน
บอกว่าให้เอาเม็ดมันต้มด้วย
อ๋อได้ได้ได้
อืม หวาน
แม่ต้อยขอบคุณพี่อะไรนะ
แกบอกว่าเนื้อมันจะเหนียวกว่าขนุนจริงด้วย
มาไม่พี่อะไรนะพี่อะไรเจ้าของแกที่ส่งมาให้นะ
นิชกมล
ขอบคุณพี่นิชกมลมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณชาวสวนด้วย ลูกสาวเอ้ย
บอกว่าเม็ดต้มได้เม็ดมันเป็นขนุน
มันก็เหมือนเม็ดขนุน แม่สองช้างก่อนไหมสองช้างก่อน
ติดใจค่ะติดใจค่ะคุณพี่ติดใจมากเลย จ้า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  เนี่ยพ่อนะดู
หอมอร่อยหอมแม่
อ่ะทำไงทำไง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณก่อนขอบคุณค่ะ เอ๊ะ อะไรไม่เคยได้กินก็ได้กินเนาะหนูนี่
ป้อนทั้งลูกเลยแม่นะครับ ไม่เป็นไรหรอกไม่อันนี้ให้ผู้ผู้ชายให้ผู้ใหญ่ ไป ไป
ช้างกินเป็นแล้วคนจะได้กินบอกแบบนี้
ช่วยชาวสวนให้ได้ขายเยอะๆ
นิดนึงพ่อ โอ้ยแบ่งพี่ด้วย
กินเอากินเอาเลย
กินเป็นไหมเจ้านี่นี่
อร่อยอร่อยอร่อย ลำแต่แต่ ภาษาใต้อะไรอร่อยจังหู้เขาว่าอย่างนี้บอกอร่อยจังบอก
อืม
อร่อยแท้ๆไหน <laughs> เอ็มหลาย จะงันจะนับ ลูกสาวลูกบ่าวใครนี้กินเยอะกับเพื่อนเลยเนี่ยลูกบ่าวใคร แม่มาตะปุ่นกระติบกระติบอยู่โอ้นั่น
จุ๊บ จุ๊บปาก
ไป
เอาอ้อยให้หน่อย
เออ โอ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอ้อยจากสวนน้องดาวนะคะ เอามาแจกช้างหกเชือก
แม่มาเบิ่งเขาเนี่ยแม่มาเบิ่งสี
ตื่นเช้ามาก็กินแต่ของหวานเลย ลูกสาวลูกชายนี่
ไม่ไม่ไม่อันนี้ก็ให้กูไปเหรอ
อืม ขอบคุณผลไม้อร่อยๆจาก เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ส่งมาในนามบ้าน Kaewta Family นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน สตอ จำปาดะ มังคุด จากคุณยายพลอยแก้ว เงาะ ช่วงหน้าผลไม้ท่านก็ได้ส่งมาให้ทานนะคะ อร่อยมากหวานมากเลยจำปาดะ อ้อยจากบ้านน้องดาว เอาไปให้พ่อดอยเขา ของลูกชายเอาไปให้พ่อเขาใช่ไหมพ่อ เช้านี้ที่บ้าน Kaewta Family นะคะ สำหรับวันนี้แม่ต้อยขอจบคลิปนะคะ พี่ เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า